หนาวโว้ยหนาว โอ้ยหนาว วันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นเวฟหนึ่งสองห้า ไอ นะครับไปเช่ามาที่ร้านเช่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เชียงใหม่มานะครับ เราก็มุ่งหน้าสู่ม่อนหมื่นหมากนะครับ โดยใช้เส้นทาง ดอยอินทนนท์นะครับตัดผ่านดอยอินทนนท์ไปแล้วก็ไปอีกสักประมาณนิดนึงก็จะถึงม่อนหมื่นหมากนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์นะ เท่าที่ผมดูจากในรูปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันเป็นยังไง ขี่ทะลุหมู่บ้านเข้าไป นะครับหมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้าน บ้านทับนะครับ อากาศค่อนข้างจะดีนะครับมีมีแดดนะแต่มันไม่ได้ร้อนนะครับแล้วยิ่งแบบตอนที่ขี่เข้าไปตรงที่ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยค่อนข้างจะหนาวมากๆเลยครับผม หนาวมาหลายวันแล้วเลยไม่อยากจะหนาวแล้ววันนี้อยากจะแบบขออุ่นๆอีกสักนิดนึงครับเพราะทรมานมาหลายวันแล้ว ทางก็ ขาขึ้นมาก็ง่ายๆนะครับแต่ก็จะมาเริ่มแบบผุพังตรงที่จุดกลางเต็นท์นี่แหละครับก็ขี่ได้ครับไม่ยากครับสำหรับคนที่มีความชำนาญนะ ไปได้อยู่นะครับเพราะทางมันก็แบบไม่ได้เป็นลูกรังนะครับเป็นแบบลูกรังร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีคอนกรีตสำหรับลูกรังบ้างนะครับก็ขี่ง่ายครับไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนครับสำหรับคนที่มารถเก๋งผมว่าน่าจะมาได้นะ เพราะดูแล้ว ไม่มีอะไร ผมว่าการเดินทางมาที่ ม่อนหมื่นหมากเนี่ยมันไม่ได้ยากมากนะครับเพราะว่า ถนนทางขึ้นเนี่ยก็เป็นถนนคอนกรีตที่เขาเทมาแค่สำหรับ ให้รถ ขับได้เป็นไม่ได้เต็มเลนนะครับก็คือเป็นคอนกรีตสองช่องทางสำหรับ ให้รถขึ้นมาได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ บรรยากาศเนี่ยผมว่ามันดีมากนะครับเพราะว่ามันเป็นภูเขาหัวโล้นแล้วก็เราสามารถมองเห็นวิวได้สามร้อยหกสิบองศานะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมว่า ต้องลองมาครับ ต้องมาให้ถึงก่อนประมาณ บ่ายสามนะเพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินตอนนี้จะสวยมากนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ นี่เขามีน้ำใจมากครับ ทอดไก่ กับ <coughs> ข้าวเหนียวอุ่นๆมาให้ผมกิน สุดยอดเลย อือหือ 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 ไม่กินไก่ร้อนๆ สุดยอด แล้วข้าวที่ผมซื้อตั้งแต่เช้านะเย็นเจี๊ยบเลยแต่พี่เขาทอดมาผมข้าวเหนียวร้อนๆสุดยอดเลย ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงนะครับ ผมอยู่ที่ หมื่นหมากนะครับ หรือเรียกกันว่าม่อนหมื่นหมากนะครับ จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แจ่ม เพราะว่ามันเป็นจุด กางเต็นท์แล้วก็ เป็นจุดที่ค่อนข้างจะเงียบสงบพอสมควรเนาะ นักท่องเที่ยวก็ มีบ้างครับแต่ไม่ได้เยอะมากมาย ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ปะทะกับ ไอหมอก อ่อนๆที่กำลังลอยตัวขึ้นนะครับ เป็นภาพที่ค่อนข้างจะ สวยงามพอสมควร มีทางเดินลงไปนะครับ ไม่รู้ไปไหนแต่ผมจะลองเดินไปดูผมเห็นโขดหินอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวจะลองลงไปดูข้างล่างว่าเป็นยังไง บรรยากาศยามเช้านะครับ เงียบสงบ มากๆเลยครับ ผมเดินลงมาจากจุดที่เขาให้กางเต็นท์นะครับ ลักษณะมันจะเป็นโขดหิน ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ ตั้งแต่ออกทริปมาเนี่ย เจออากาศหนาวทุกวันเลยนะครับ มีอุ่นที่สุดก็คือตอนอยู่บ้านที่เชียงใหม่หนึ่งคืนนะ อันนั้นอุ่นที่สุดละ ที่เหลือก็สิบกว่าองศานะครับสิบองศานิดๆตลอดช่วงกลางเต็นท์นะครับ ตั้งแต่ออกมานอนข้างนอก เย็นสบายดีครับ ครับครับ
มาคนเดียวบ่มีหมู่อยู่เนาะ
พี่เตียก็ลุยเดียวตลอดครับ
ปลาทอดมาปลาอุบ
ก็เข้าเมียงกันนะ
กับข้าวเมืองเมืองเฮา ลูกบ่าวแม่กันให้เข้ามาวันนี้ละลูกลำปางเข้ามานะ
อืม อายุอะไรครับ
อายุสามสิบสาม
อืม
เต้าเต้าเดียวก็ลูกอะกะลูกว่าถึงได้กะ
ผมสี่สิบแล้วครับ
เออสี่สิบแล้วโอ้
ครับ
ยแม่พอสี่มันนมเนี่ย
<laughs> นี่ผมมีปลั๊กไฟมั้งครับบนนี้
ว่าคอยมามีแต่เธอแบงไม่มีให้อยู่นะแต่คือแม่เสียบไปแล้วจะมาหมดลูกจะเสียบอะ
เออ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมไปเสียบร่างกาแฟเดี๋ยวสตางค์มาลงโอ้ย
มันเย็น
หนาวโว้ยหนาวโอ้ยหนาวอินทนนท์ทำไมมาหนาวอย่างนี้ นี่จะสี่โมงแล้วผมยังไม่อุ่นเลย มือแข็งหมดแล้วหนาวจังเลยหนาวหนาวหนาว วาย